เต่า alligator เพชฌฆาตพลังกัด เต่าที่สามารถกัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดได้ ไม่เว้นแม้แต่มือของคุณ นี่ มึงดู
ฮะ
เต่า
เต่าพลังกัดอะนะ
บ้า เออ
ไปดูที่เต่ามันจะใหญ่ขนาดไหนวะ
อุ้ย
อุ้ย
เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เติมไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อเต่าพลังกัดได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าเต่าพลังกัดที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อเต่าพลังกัดจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผม ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราอยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ย และเราอยู่กับ หก อันดับสัตว์สุดแกร่ง
เฮ้ยเก่งยังไงวะ
เอาก็แบบอาจจะมีพลังเยอะอะไรอย่างงี้เปล่าวะ
อ๋อโหดๆเลยอะนะ
งั้นลองไปอ่านคำอธิบายก่อนละกัน สัตว์พวกนี้มีพลังมหาศาลที่คุณคาดไม่ถึง
อุ้ยคาดไม่ถึงเลยเหรอวะ
แล้วมันจะเอาเราตายเลยปะวะ
ก็น่าดิวะ
งั้นลองไปดูแล้วไงเตยว่ามีตัวอะไรบ้างอะตัวแรกเนี่ย วาฬสีน้ำเงินใหญ่ที่สุดในโลกยิ่งกว่าไดโนเสาร์
โหยิ่งกว่าไดโนเสาร์อีกเหรอวะ
ใหญ่กว่าไดโนเสาร์อีกเหรอ
โหมันจะใหญ่ขนาดไหนวะน่ะ
โหน่าจะใหญ่มากเลยว่ะ อันที่สองเนี่ย มังกรโคมันโด ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะโคมันโด
ฮะ
อุ้ย
ชื่อเหมือนเกาะ
เออ ชื่อเหมือนตัวเงินตัวทองบ้านเรานะ
เออนะก็น่าดิ
อันที่สามเนี่ย กอริลลาใหญ่ที่สุดที่หายากที่สุด
โอ้โหยังจะหายากที่สุดอีกเหรอวะ
โห ก็น่าดิวะไอ้เตย มึงดูดิกอริลลาแต่กอริลลาก็ตัวใหญ่นะ
เออน่าจะตัวใหญ่จัด
ตัวที่สี่เนี่ย เต่า alligator เพชฌฆาตพลังกัด
ฮะพลังกัดอย่าบอกว่ากัดนิ้วขาดเลยนะ
อุ้ย ก็น่าจะใช่ไว้เตยมึงดูปากมันดิ ตัวที่ห้า เสือดาวอามู นักล่าหิมะผู้ล่องหน
โอ้ยจะมาล่าหิมะทำไมวะ
อุ้ย น่าจะหายากน่าดูนะไอ้เตยและอาจจะอาศัยอยู่ในหิมะ
เออก็น่าดิ เออเออน่าจะใช่
ตัวสุดท้ายเนี่ย หมาป่าแดง ปีศาจแห่งป่า
โอ้โหปีศาจแห่งป่าเลยเหรอวะ
อุ้ย แล้วทำไมต้องเป็นหมาป่าแดงวะ
ก็น่าดิวะไอ้น็อต
แล้วมึงสนใจสัตว์พลังไหน
กูว่าเอาเต่าไหมเต่าไหม
เต่า alligator เนี่ยนะ
เออพลังกัดไงอยากรู้
อุ้ย อยากแขนขาดหรอ
เอออยากรู้อ่ะ
งั้นก็เอาเต่าแล้วกัน เต่า alligator เพชฌฆาตพลังกัด เต่าที่สามารถกัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดได้ ไม่เว้นแม้แต่มือของคุณ
อุ้ยกัดมือขาดจริงเหรอวะ
อุ้ย แล้วมือกูใหญ่งี้จะกัดขาดปะวะ
ก็น่าดิวะหลอกเปล่า
งั้นก็เอาหูแต่มึงดูตัวยังใหญ่ มึงดูเขาจับขึ้นมาดิ
เอออยากรู้เหมือนกันจะกัดขาดไหม
งั้นก็เอาเต่า alligator เลยละกัน เอาเลยครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อเต่า alligator พลังกัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าเต่า alligator จะมากัดแขนเราภายในอีกห้านาที งั้นไปดูกันเลยดีกว่า
เฮ้ยกัดแขนเลยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยน็อตมึงดูอะไรอยู่วะ
เอานี่ไงเตย นี่ มึงดู
ฮะ
ตะ
เต่าพลังกัดอะนะ
เห็นป่ะ เออ
เฮ้ย
เนี่ยมาแล้วด้วยตอนนี้
ใช่หรอ
เออกัดได้แม้แต่ทั้งมืออ่ะให้ขาดเลยอ่ะ
มา ใช่หรอ อย่างก็ลงไปดูด้วยดิ
ไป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  อุ้ยอยากลองว่ะแล้วตัวจะใหญ่ขนาดไหนวะ
ก็น่าดิวะ
มึงเห็นในคลิปป้าตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เออ
มึงมาดูของเราเว้ย
ไปดูดิเต่ามันจะใหญ่ขนาดไหนวะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะ
ไอ้น้องเต่าเดิน โอ้ยตัวยังใหญ่อะโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น้องเต่าจะตก เฮ้ยเต่าร้อง
โอ้ยใจเย็นครับกลัวไอ้เตย
เฮ้ยเต่าคุยเนาะมึงดึงมันออกมาดิ
โอ้ย
เฮ้ยมันเอาแขนยกอยู่อ่ะ
ดันดันดัน ดันดัน
โอ้ยตายละ
โห
ไอ้น้องมันขู่มึงด้วยอ่ะ
ดันโอเค
มึงโดนแน่
ไม่ร่วงนะอุ้ยแต่ตัวใหญ่นะมึงดูหน้ากูดิเห็นป่ะมึงดูกูเทียบไซส์
อุ้ย เออดูดิ เออดูดิโคตรใหญ่
เห็นไหมใหญ่มาก โห
เฮ้ยน้องมันจะหันหน้าไปกัดมึงว่ะ
เขาเป็นเต่าทรงพลังไงเตย
เออหูยโคตรใหญ่อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวลองหาอะไรกินให้กัดหน่อยดีกว่ามึงดูดิ
เอ อ
โห
โอ้ยดูดิ เฮ้ยเหมือนจะลงว่ะ เอาแขนเกาะเธอไว้ด้วย
นี่เตย
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอะอะไรวะ
นี่ผักบุ้ง
โอ้ยผักบุ้งกับอะไรอะ
กับแอปเปิล เดี๋ยวลองให้กัดไงแบบนี่กินกินได้นะ
แอปเปิ้ล เออ โอ้โหอร่อยไหม
อืม เดี๋ยวลองให้กัดแบบ
ทำไมมึงไม่ดึงกลับออกมาไว้หนอมึงกลัวเหรอ
เต่าพลังกลัวดิ
โอ้โหมึงกลัวอะไรวะ
อืม
มึงยกกลับออกมาเลย
นี่ ยกกลับเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยกลัว
โหยเวอร์จัด
มึงมายกงั้นงั้นงั้นมึงมายกมึงมายก มึงยกไอ้เตย
แค่นี้มึงจะกลัวอะไรวะไอ้หนอน
มึงยกเขาดีๆนะเว้ย ยกเลย
โหยโคตรหนัก
หนักป่ะ
หนักจัด
โห
อืม กินผักบุ้งเปล่า
เฮ้ย ลองให้เขากินเขากินป่ะ
กินไหม ดูดิ
เฮ้ยเขานิ่งว่ะ ระวังเขาจะกัดคอมึงนะเว้ยเตย
ไม่กัดหรอไม่กัดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แล้วไม่กินเอาแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน แอปเปิ้ล เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 มาตะกุยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เตยมึงจับไอ้เตยจับไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องมันจะเดินว่ะ
โห
เอาไงดีวะ
เขาทรงพลังเลยนะ
ปล่อยเดินลงข้างล่างเลย
เมื่อกี้กูเลื่อนไม่ค่อยอยู่ด้วยอ่ะเพราะว่าหนักมากอ่ะแรงเขาเยอะอ่ะ
เออตัวโคตรหนักก็ใช่ไงเอาไงดีวะ
เอาไงเลยอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยลงข้างล่างเลย
เดี๋ยวมึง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 จับลงนี้หน่อย จับได้ป่ะ หนักหน่อยนะเว้ยเตย โห พลังเยอะมากค่อยๆค่อยๆโอเค
โอ้โหโคตรหนัก
หนักมากหนักมากเตย หนักมาก
โหหนักจัด
และอย่างนี้เราจะทำไงอ่ะให้เขากัดไหมแบบหั่งอย่างนี้
ก็น่าดิวะ เออเออลองดูดิจะกินไหมอุ้ยเดินแล้วเดินแล้ว
เดินเดิน
เดินแล้วเดินแล้ว
นี่ครับ
กินเปล่าผักบุ้งผักบุ้งอร่อยลอย
เออเฮ้ยกลัวอยู่นะ นี่ครับ
กลัวไม่กินแล้วดูทรง
ฮะ หรือว่าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน
<laughs> ไม่กิน หรือว่าเขินคนอยู่ไม่กล้ากิน
หรือว่าปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน
เออปล่อยไว้เถอะเออเนี่ย
เดี๋ยว พุ่งพุ่งเฮ้ยเขาเขาเขายักหัวว่ะ
เออเออพรุ่งนี้เจอกันแล้วกัน
โอ้ยดีนะเขาไม่ง้ำแขนกู
เออไม่กัดหรอก
ขึ้นขึ้นขึ้นไปนอนก่อนแล้วกัน
ไปไป ไอ้น็อต ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
ฮะเข้าน้ำเหรอ
เออข้างล่างเร็วๆเลย
เอาเออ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 
ปวดฉี่ว่ะ ข้างบนน้ำก็ไม่ไหล
ฮะ เหรอ
เออ
เอาเจ้ากูมาเป็นเพื่อนทำไมไว้เตย
เออรอแป๊บนึง
ฮะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เออเออเอองั้นเดี๋ยวกูไปดูเต่ารอนะ เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เต่าหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เต่าพลังกัดนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย มันส่งพลังขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่า
โอ้ย ไอ้น็อต เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้น็อต เฮ้ย ตัวอะไรวะ ทำไมมันน่าเกลียดอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยอะไรนี่อะไรเนี่ยตรงกลาง เอาแล้วไงอย่าบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะ เฮ้ย
เป็นพวก
จะกัดอะไรสภาพนี้ฟันยังมากัดเข้าอะไร โอ้ยมาขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้โห เฮ้ย นี่มันเต่าหรือหมาวะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเอ้ยอย่าเข้ามา ออกไปเอ้ยออกไป ออกไป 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 ไป